สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ว้าว ยินดีต้อนรับเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ อันนี้คือคลิปเปิดกล้องเนาะ อันนี้คือคลิปเปิดกล้อง แนะนำตัวเองหน่อย แนะนำตัวเองหน่อย อันนี้พี่น้ำหนึ่งใช่ไหมคะ พี่น้ำหนึ่ง พี่งามนะจ๊ะ อันนี้ใครเอ่ย อันนี้ใครเอ่ย
น้ำเหนือ
น้ำเหนือ คนน้องชื่อน้ำเหนือ ตัวเอ็นเหมือนกันเลย น้ำเหนือน้ำหนึ่งก็เลยใช้ชื่อว่า
นชาทวิน
Natcha Twin เย่ อ๋อเดี๋ยวเรามีคลิปอะไรเด็ดๆเนาะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว แล้วก็จะไปเที่ยวที่ไหนหรือมีกิจกรรมอะไรดีๆหรือมีความรู้สนุกสนานอะไร เดี๋ยวเราจะทำคลิปมาฝากเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะ <laughs> ไปแล้ว มาทางนี้มาทางนี้ เร็วๆอ้าว
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหน เราจะทำคลิป ให้เพื่อนๆดูนะ โอเคอ่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเขาเรียกอะไรนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน
กดกระดิ่ง
กด Subscribe กดติดตาม
ไม่เดี๋ยว
กดอะไร
ไลค์
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไหนที่เพื่อนๆน้องๆยังไม่เคยไปก็ไปเที่ยวกับเราได้ เนาะเราจะพาไปเที่ยว
ป๊า ป๊าตอนจบ
มีกิจกรรมอะไรดีๆ รีวิวอะไรดีๆเดี๋ยวเราจะมาบอกเพื่อนๆด้วยนะ
ป๊า
จ้า
ตอนจบจะให้เอาตังมาเบ็บแบบนี้
ได้ อ้าว
ยะ
ก็ฝากด้วยนะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วย
โอ๊ย ว้า
โอเค น้ำเหนือ bye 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 ก่อน เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวไหน
อะไร
เดี๋ยวเรา จะลงคลิปให้ดูนะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดนะกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดนะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของน้ำเหนือนะ อ้าวเดี๋ยวก็ตัดภาพมานิดนึง ก่อนจะไปเที่ยวต้องมาโรงเรียนก่อน วันนี้ต้องมาโรงเรียนก่อน วันนี้ต้องมาโรงเรียนก่อน เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกัน นั่นเหนือลงมากระเป๋าสะพายกระเป๋าก่อน วันนี้มาโรงเรียนก่อน เดี๋ยววันหยุดก็จะไปเที่ยวกัน สะพายกระเป๋า ขนมเอาใส่กระเป๋าด้วย แม่นุชเอาขนมใส่กระเป๋าด้วย ว้าว
เอาใส่กระเป๋า
ไปเลยใส่เลย เอาขนมใส่กระเป๋าด้วย ขนมใส่ข้างหลังกระเป๋า ขนมนี่เหมือนกัน ใส่กระเป๋าใหญ่นั่นแหละ
คืออะไรอ่ะป๊า
มีช็อกโกแลตมี ช็อกโกแลตแล้วก็มีขนม
พอหนูโยกนะช็อกโกแลต
ก็อยากกินเอากลับมากินที่บ้านเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อนปิดประตูดู
ลูกสาว
เอามือออกเอามือออกระวังระวังระวัง โอเคน้ำหนึ่งรอก่อน เดี๋ยว
ป้า ยังไม่ได้ถ่ายรูปกระเป๋า
ถ่ายรูปกระเป๋าหน่อย ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ยืนตรงนี้แหละ
ยืนเฉย
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ยืนเฉยๆลูก
อันนี้ขอกอดหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันหนึ่งสองหันหน้ามา
อ้าว ถ่ายรูปนิดนึง
ตรงตรงตรงน้ำเหนือดูนี่
กอดหน่อย
อ๋อขอก่อน เดี๋ยว
อุ้ยฝนตกให้เอาลูกไปเร็ว
มานี่เร็วมานี่เร็ว เดินตามเดินตามป๊าป๊า เดินตาม มานี่เร็ว ฝนตกเร็วๆฝนตกแล้วเร็วๆ ตกเร็วๆฝนตกเร็วๆอ๋อน้ำหนึ่งน้ำเหนือมาโรงเรียนก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย น้ำหนึ่ง บ๊ายบาย มาเร็ว มาเร็วมาเร็วเอาแอลกอฮอล์ก่อนไม่ใช่เอาอุณหภูมิก่อน สวัสดีคุณครูหรือยัง วัดอุณหภูมิก่อน โอเคสวัสดีคุณครูหรือยัง น้ำหนึ่ง สวัสดีคุณครูหรือยัง นี่คุณครูเกตสวัสดีคุณครูเกตก่อนสวัสดีทุกคนก่อน สวัสดีจ้า ไปแล้วน้ำหนึ่งน้ำเหนือไปแล้ว
ไปล้างมือก่อนลูก
ล้างมือก่อนเร็ว เอาไปล้างนู่น ไปแล้วน้ำหนึ่งน้ำเหนือ บ๊ายบาย ไปแล้วนู่นไปไกลเลย ไปแล้วน้ำหนึ่งน้ำเหนือไปโรงเรียนแล้วน้องๆโอเค เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยส่งน้ำหนึ่งน้ำเหนือเรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปเที่ยว โอ้ยน่ารักจังเลย <laughs> เดี๋ยวต่อไปเราจะพาน้องๆ ไปเที่ยวเนาะ ในคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณน้องๆมากๆ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง Natcha Twin ไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวมีกิจกรรมดีๆเดี๋ยวเรามาลงคลิปให้ดูนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ำหนึ่งกับน้ำเหนือนะจ๊ะขอบคุณจ้า